จากสถานการณ์น้ำท่วมและก็มีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องในช่วงที่ผ่านมานะครับส่งผลให้ปริมาณน้ำตามอ่างเก็บน้ำและเขื่อนต่างๆมีปริมาณน้ำเพิ่มสูงขึ้น แต่ว่าขณะนี้ปริมาณน้ำได้ลดลงและใกล้เข้าสู่ภาวะปกติแล้ว เช่นที่เขื่อนอุบลรัตน์อำเภออุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่น ปริมาณน้ำวันนี้อยู่ที่ 2,911.53 ล้านลูกบาศก์เมตร คิดเป็น 120% ของความจุเขื่อนนะครับ เมื่อวานนี้มีน้ำไหลเข้าเขื่อนอุบลรัตน์จำนวน 9.74 ล้านลูกบาศก์เมตร วันนี้เขื่อนอุบลรัตน์ได้ระบายน้ำลงสู่ลำน้ำพองจำนวน 26 ล้านลูกบาศก์เมตร ขณะนี้เขื่อนอุบลรัตน์ยังคงมีน้ำเกินความจุอยู่จำนวน 480.20 ล้านลูกบาศก์เมตร หรือเกินความจุอยู่ 1 เมตร 21 เซนติเมตร นี่คือสถานการณ์น้ำในเขื่อนอุบลรัตน์อำเภออุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่น วันอาทิตย์ที่ 30 ตุลาคม 2565 ครับ